สวัสดีครับ ผมทองดีบุตรวงศ์ ครูเกษียณอายุราชการ วันนี้ ผมมีคลิปความรู้ เกี่ยวกับ วงจร ระบบไฟเบรก ของรถ Dream คุรุสภานะครับ ผมจะเริ่มคลิป ผมจะเริ่มคลิปเลยนะครับ เนี่ย จุด จุดเริ่มต้นไฟก็จะออก ไฟออกจาก ขั้วแบตเตอรี่สายสีแดงนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ ของตัวรถนะครับ ไฟจาก ขั้วแบตเตอรี่สีแดงก็จะ ออกวิ่งออกมานะครับกระแสไฟ โยงออกมา วิ่งไปยัง สวิตช์ สวิตช์กุญแจนะครับตรงนี้สวิตช์กุญแจ ไฟสีแดงมารอที่ สวิตช์กุญแจ นะครับ รอที่สวิตช์กุญแจ เสร็จแล้วเมื่อเราเปิด เปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจ สายไฟก็จะเปลี่ยนเป็น สายสี สีดำนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจไฟก็จะเป็นสายสีดำเป็นสายเมนสายเมนหลักครับ โยง เนี่ย โยงย้อน ย้อนเป็นเส้นนะครับเป็นเป็นเมื่อเราเปิดไฟนี่ ไฟก็เมื่อเราเปิดสวิตช์ นะครับ ไฟสายไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสายสีดำนะครับเป็นสายเมน ซึ่งเป็นสายไฟ ซึ่งเป็นไฟที่เรานำไปใช้กับไฟเลี้ยวแต่นะครับไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรก ครับ สายสีดำ อันอันนี้ เรามาดูขั้วขั้วของสวิตช์ไฟเบรก ครับมาดูขั้วของสวิตช์ไฟเบรก ครับอันนี้ผม ผมถอดขั้วสวิตช์ไฟเบรกออกก่อนครับ เนี่ย ขั้วของสวิตช์ไฟเบรก เนี่ยอันนี้ก็จะ มีลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยขั้วของสวิตช์ไฟเบรก จะมีสายไฟอยู่สองเส้นนะครับ สายสีดำ กับสายสีเขียวเขียวคาดเหลือง นะครับ สายสีดำกับสีเขียวคาดเหลืองนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นขั้วของสวิตช์ไฟเบรก เนี่ย ถ้าเราเช็คไฟตรงนี้ นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ ผมเปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดสวิตช์ไฟ ไฟก็จะออกมาเป็นสาย สายสีดำ ครับ ไฟก็จะเป็นสายสีดำ นะครับอันนี้ผมลองจี้ไฟเนี่ย เนี่ย เนี่ยถ้าเราเปิด ถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจ เนี่ยถ้าปิดสวิตช์กุญแจ เนี่ยปิดสวิตช์กุญแจ ปิดสวิตช์กุญแจนี่ไฟก็จะไม่ ไม่ออกนะครับเพราะว่าไฟสายสีแดงจากแบตเตอรี่ไปรอที่สวิตช์กุญแจเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ย เปิดสวิตช์กุญแจไฟก็จะออกเป็นสายสีดำ วิ่งออกมาเป็นสายเมนนะครับเนี่ย ไฟสายสีดำก็มารออยู่ อยู่ที่ขั้วของสวิตช์ไฟเบรก นะครับอันนี้ผมจะลองใส่ ใส่ ขั้วของสวิตช์ไฟเบรกเนี่ย ขั้วของสวิตช์ไฟเบรกลงไป ครับ เนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นเป็นชุด สวิตช์ stop เบรกนะครับ เนี่ย stop เบรกนะครับ เมื่อเราเสียบ ขั้วใส่เข้าไปนะครับ เมื่อใส่เข้าไป เนี่ย เสร็จแล้ว เมื่อเรา ดึงสปริงเนี่ยดึงสปริงหรือกดคันเบรก ไฟก็จะวิ่งออกมาเป็นสายสี สี สีเขียวคาดเหลือง อันนี้ผมจะลองจี้ไฟดูนะครับ เนี่ย เนี่ยอันนี้ ผมปิดปิดสวิตช์ก่อนอ่าเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ไฟไฟจะติด นะครับ ไฟจะติดแต่ไฟ ไฟอีกสายหนึ่งไม่ติดนะครับไฟสายสี เขียว เขียว เขียวคาดเหลืองนะ ถ้าเราดึงสวิตช์ ถ้าเราดึงสปริง สปริง เนี่ยอันนี้สปริงถ้าเราดึงสปริงก็เหมือนเราเหยียบเหยียบคันเบรกลง เนี่ย เนี่ย ไฟก็จะติดไฟก็จะออก เนี่ย เมื่อเราดึงหรือกด กดคันเบรก ไฟก็จะ ออกมาเป็นสายสีเขียวเขียวคาดเหลือง ครับ เนี่ย ดึงสปริงหรือกดคันเบรกครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามีไฟ ไฟออกนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ ที่ขั้วไฟทดสอบนี่ก็เปรียบเปรียบเสมือนกับ ไฟเบรกท้ายนะครับ นะไฟออกมา เนี่ย ไฟเมื่อเราเหยียบคันเบรก ไฟก็จะวิ่งออกไปด้านหลังเนี่ยวิ่งออกไป ไปยังไฟท้ายนะครับวิ่งออกไปยังไฟท้ายของรถ อ่ะอันนี้ อ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วผมจะลองเสียบ เสียบกับสวิตช์ไฟเบรก อีกอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมถอดออกก่อน อันนี้ขั้วมันจะแน่นแน่นหน่อย ผมเสียบใส่ ใส่กับขั้วของสวิตช์ไฟเบรก แล้วนะครับ เสร็จแล้วผมจะย้ายกล้อง มาอีกด้านหนึ่งเพื่อให้เห็น ให้เห็นภาพ ของ ของไฟเบรกที่ที่ชัดเจนนะครับ เนี่ย เนี่ยอันนี้เราจะเห็น เนี่ย นี่คือชุดสวิตช์ stop ไฟเบรกนะครับ ซึ่งมีสปริงเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ เนี่ย เกี่ยวกับ สปริงไปเกี่ยวกับเบรกเมื่อเรากดเบรก เมื่อเรากดเบรกไฟก็จะทำงาน ครับ อ่าอันนี้ผมลอง ผมลองเปิดไฟเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วเรากดสวิตช์ เนี่ยไฟท้ายก็จะ ไฟท้ายด้านนี้ก็จะติดนะครับ เนี่ย เนี่ยเรากด เนี่ย กดไฟติด เนี่ยครับอันนี้คือ ระบบการทำงานของไฟเบรกนะครับ อ่าผมจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะทวนอีกครั้งหนึ่งจุดเริ่มต้นไฟ ไฟก็จะออกสายไฟสีแดง จะออกจาก จะออกจาก ขั้วแบตเตอรี่นะครับสายไฟสีแดง ออกจากขั้วแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ โยงไปที่ อ่า โยงไปที่สวิตช์กุญแจ กุญแจหรือไฟจากสายสีแดงจะวิ่งไปรอที่ สวิตช์กุญแจนะครับ รอที่สวิตช์กุญแจ เนี่ย เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจ เนี่ยไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสายสีดำครับเป็นเป็นสายเมน วิ่งมา เป็นสายสีเมนเป็นสายเมน ไฟก็จะวิ่งมา ไอ้สายเมนสีดำนี่ก็คือไฟที่นำไปใช้กับ ไปใช้กับไฟเลี้ยวแต่ นะไฟเบรก นะ เสร็จแล้ว เนี่ย เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจเปิดสวิตช์กุญแจไฟสายสีดำก็จะวิ่งมา รอที่ สวิตช์ stop ไฟเบรก เมื่อเรากดคันเบรกกดคันเบรก ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสายสี สีเขียวเหลืองครับ วิ่งไปรอ วิ่งไปยัง หลอดไฟท้ายนะครับวิ่งไปยังหลอดไฟท้ายเนี่ย เนี่ย เมื่อเรากดกดเบรก ไฟก็วิ่งไปที่หลอดไฟท้ายนะครับ เมื่อ เมื่อขั้วทั้งสอง ขั้วบวกขั้วลบนะ มันมันหลอดไฟสมบูรณ์ดีก็หลอดไฟท้ายก็จะติดนะครับ เนี่ย เนี่ยเมื่อเรากด กดไปกด กดปุ๊บสวิตช์ กดสวิตช์ไฟเบรก สวิตช์ stop เบรกอันนี้ กดเนี่ยไฟก็จะวิ่งไป ไฟสายสีเขียวเหลืองก็จะวิ่งไปยังหลอดไฟ เนี่ยเมื่อครบวงจรไฟก็จะติด ครับ เนี่ยอันนี้คือหลักการทำงานของ วงจรระบบไฟเบรก ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิป การต่อ วงจร ระบบ ไฟเบรกของรถดรีมคุรุสภา นี้นะคงจะมีประโยชน์ กับผู้ที่สนใจผู้ที่หรือผู้ที่ใช้รถในชีวิต ประจำวัน จะได้นำไปประยุกต์ใช้ ในในโอกาส หรือในภายภาคหน้าต่อไปได้ครับ อ่าผมผมถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ